ชิลอดทำให้ไปโอ้ยไปเข้าใกลๆก่บ่ก็คือพวกงูพววงูจงอ่างหรือว่างูเลื่อมที่สมัครเข้าไปพอทุกชนในหมู่บ้านพร้อมเลยในกองอาจจะชุ่มไปบ่ห้อหลายกิโล สบายดีสบายดีกับสวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้เขาอยู่ป่ากําลังมุ่งหน้าเข้าสู่เขตภูได้กลับมาในคลิปอีกครั้งหนึ่งในเขตภูทิจุรีขึ้นมาก,กับน้องๆหลายคนตามหาเห็หมดมื้อ้สิพยายามายถ่ายทาเรื่องตามห้าธรรมพี่น้องทําจุดหนึ่งอีกที่ว่ามีธรรมลึกได้ก็จะเข้าป่าล่าสัตว์พื้มนี้มากคนเดียวอุปกรณ์ก็จะมีแต่น,นี่เลย ตอนนี้ยังอยู่ที่เขตกำลังจะเดินทางเขาสิวขึ้นภู ตอนนี้คอยมา่อดห้วยโอ้โหว่าคอยจะขมไปยังไดเพราะว่าน้นำกำลังมาเลยโอ้โหว่าตอนเมื่อนะคอยจะกับปใดหรือบอ่เพราะว่าเป็นน้ำป่านะสังเกตว่านำ้ำขุ่นน้ำกำลังมาเลยสันทางที่จะขึ้นไปพูน้ำป,าป่าไปทะล่องคลามดูโอ้โหอยจะกับปใดหรือบอ่ ลลึกเยจุดนั้นน้ำลึกเคยจะขามฟังนี้อีกจุดนี้น่าจะขามได้น้ำลึกจุดนี้ไปได้อยูอ่จุดนี้พอไปได้อยูออ่้ตอนนี้ก็ขามมาฟังนี้แล้ว เขตดถ้ำค่อยอยากไปพมื่นี้นะี่ยยังอีกหลายกิโลนะเคือสิฮอดตทำบางทีกะขำนะเพราะว่าคอ่อยเป้าไมลหลักๆมื่อนี้เขาป่าล่าสัตว์ก็คือล่าสัตว์นี่จะเป็นพวกสัตว์ทั้งเซนพืชพักก็จะเอาเมื่อนี้นะเป้าไมล์มื่อนีอ้สิ่งที่คอยตามหามื่อนี้หลายอยา่าง ันมาเจอเห็ดชลีก็เอาเห็ดคำา่าเจอพวกแมงไหมแมงยังที่สามารถกินได้อย่างเช่นชัดปลาที่สามารถล่าได้ในป่าสำหรับตอนนี้ชลีรบ,บริทิยบอุปกรณ์ยังมาเลยอย่างเส้นพวกเห็ดพวกยังก็เอาไปนอไม้บางทีก็เจอหนอไม้แต่ป่าไม้ไม่นี้ชิเขาทำทำจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นธรรมอีกลึกลับอีกจุดหนึง่ง มีไอ้พุนหนึ่งในหมู่บ้านเผ่นบอกมาว่าเขตท,ทิศรีไปไทยช่วงล่างนะคลิปลังเขาทาที่มันมีพระองค์หนึ่งน,นนะและเคตนั่นก็นจะมีทาบิดจุดหนึ่งเพม่นว่าและมื่อนี้จะตามหาเบิ่งธรรมจุดนั้นพี่น้องไปยมวยรับสมต้องกันนู่นเลยทางหน้าเลยจุดที่คอยม่งหน้ามื้อนี้นะทังพุ่นแหละมันจะเป็นผู้นะทางหลังนะยัอยงอีกหลายกิโล เพื่อสิไปหอดจุดหมายายทางมื้อนี้สาวรุ่นพี่้องบ่อนเขตป่าลุงิบอีกจุดหนึ่งตามหาสั์ตามหาผู้ตามหาอันถ้ำอีกจุดหนึ่งที่มีถ้ำลึกสาวบานเพื่อเรามา,มากตอนนี้ค่อยมาโหดเขตผู้แล้วนี่ทางหน้านี้จะเป็นเขตถ้ำที่หอยตามหาเมื่อนี่แหละ เพราะว่ามีแต่ต้นไม้แบบนี้นะพยายามพี่น้องผ่านไปหลายชั่วโมงผู้สิมาหอดจุดนี้โอ้ยเมืงง่อยเป็นพื้นที่ในป่ามันอาจจะมีมันอาจจะมีอาหารที่สามารถกินได้เพราะว่าสลีบด้ถือเขาบด้ถืออุปกรณ์ยังมาเลย ถ้าว่าเจอสิ่งที่สามารถกินได้อย่างเช่นผลไม้หรือพวกมังม่มต่างๆขันเจอพวกมังม้านี่สิก็สามารถจะเอาไปกินเพราะว่าบม่ได้ถือเขามาเลยเพิ่งพาอย่างเช่นมังม้ป่าที่สามารถกินได้ทางน้ำมีห้วยมีเสียงน้ำไหลอยู่ มีเสียงนำไหลทางหน้ามันอาจะมีปูมีปลานะมันอาจะมีปลามีปูอยู่เพราะว่ามีเสียงน้ำไหลนี่เฮอมนะือนี่ท่านผู้ชมยังปลาคนเดียวเวลากระสีมืดแล้วตอนนี้น่าจะเป็นทางหน้าเลย้วยน่าจะดิ หมอเข็ดนี่ก็เอ,อ้โอ้เป็นห้วยทัานนะนี่มันจะมีเข็ดํำนะเข็ดนี้นะแต่ในภาพอาจจะมืดเพราะว่าบม่มีแสงแล้วเอ ที่พยายามตามหาถรรทางหน้านี่คือถ้ํามีจุดหนึ่งเลยนีแต่ว่ามันบ่ลึกน่าจะบ่แม่นถ้ําที่ตามหาถ้าเกียดพุ่นก็จะสูงไปอีกหมดเลยนี่นําไล จุดนี้อาจจะแจง ูจุดใดแต่ชีพยายานตามหาเห่ือนกูไปพักกันนะครับอ,อยู่ในเขตนี่แหละตอนนี้กำลังชีหาทางไปแถวนี้เพราะว่ามัน อาจจะหุบเส้นทางก็แง่งไปตามนี้เลยเกจพุ่งตานะมันอาจจะมมนต่ำนะ

ชนิดหนึ่งบงมันจะหากินไปตามของมันิรีชิบะโกนมันดีกว่าไปดีกว่าตามหาทำไปเรื่อยๆปวสิรีมาที่พ้วเมื่อกี้ นำไหลนำไหลมาจากหินทำที่ว่านะโมเมนต์แบบนี้มันอาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งกันแหละอันนี้ก็ทำมันอาจจะมืนแะล้วท่านผู้ชมมัน่าจจะโมเมนต์ทำแบบนี้ ทำที่ว่านะก็คือทำที่มันมันกว้างนะมันจะมีทางทางาทางเข้าถ้ำนะเห็นชาวบ้านในหมู่บ้านเพื่นบอกว่าทางแคบแต่ว่า,าข้างในนะจะเข้าไปเนี่ยลึกลึกเพิ่นว่าล,ลึกกว้างยังไงก็พยายามตามฮะมันอาจจะเจออหรืบ่เจะวันนี้ก็บรุ่นนำกัน,นพี่นาะวินาทีตอนนี้ เพราะว่าพื้นที่ทําที่น้อยคนจะเข้าไปมันเป็นพื้นที่ทําที่น้อยคนจะเข้าไป ทำท่วาร์อยู่บ้านีหทางนี่แคบเขาวะ่าประมาณเม็ดคุณเม็ดทางเขา้าแต่ข้างในน่ะมันกว้างเขาว่าหัวทางเข้าอยู่จุดใดนแรงทำนี่บอกน่าจะบูเมเ็นนะเฮย้ยบูเมเ็นดอกเฮย้ย ไปยังได้แบบนี้คืยานพลาดหินนะอีกอย่างนี่เพราะว่ามันกิเทาติดหินมื่นมื่นในเลฉลี่ายยันพลาดล่มเพราะว่าเขตนี่นึงยังมีน้าอยู่สังเกตว่าน้าไหลนะจุดนั้นนะยังมีน้าอยู่น้าไหลจากข้างในถ้าไหลจากข้างในถ้ามันออกมาจากธรรมชาติมันะก็น่าจะเป็นห้วยนะี่ดีูเคยอ่ยู่ตอนนี้น่าจะเป็นห้วย ถ้าว่าบูมเอ็นห้วยกะน,น่าจะบูมีหนำไหลแบบนี้ไหลมาจากพื้นอันนี้ก็ทำทางขึ้นทำเพื่อกันไอ้เนี่ยลูกบ่ลที่ไปทางไหนดีบ้างาาเานี่ยพยายามขึ้นนี่แหละเออพวกนี้เหยียบได้ลูบอลนึ่มันมื่นเลยเหยียบได้ลูบอลบังเอิญพลาดไปตก บวาไว้เลยแหละดี๋ยวืมเปลี่ยนเส้นทางไปทางนี้ก่อนชิหลอดทำนี่ไปเฮ้ยโอ๊ยไปใหญ่บ้าไปน,น,นี่ ออกไปทางไหนมาโอเอาหมอบไปทำไปทางในด,ดีทางนี้ดีกว่าออกได้เลยนี่นะนี่จะถามมืดไปทางในด,ดีเฮ้ยโอ้โห ฉลีขึ้นมาทถอพุ่นเมื่อกี้จากพุ่นนะออกมาที่พุ่นตนทางอนะ่ะหลอดหู้ทำเฮ้ยเวลีมาฮอดน,นี่ตอนนี้มาฮอดพื้นที่นี่ก็ถือว่าจุดนี้ถือว่าจุดที่นี้ทำลายๆนะที่มีเสียงน้ำไหลมันจะเป็นห้วยแต่ถ้ำที่ตามห้าเนาะอยู่จุดใดจุดหนึ่ง่แหละเขตนี่หนแลนหนและ มันอาจจะมีคนไปพบเจอแล้วบางคนในโมบานแต่สลีบร้เจอมันน่าจ,จะอยู่นเขตนี้แหละสลีที่ลองโดดลงไปก่อนดินี่มันน่าจ,จะอยู่เคตนี้บ่โอ้ยนี่จะเป็นหินไหมนี่ เศผู้นะมันลึกลับเลยมันมีลายอย่างที่ต้องศึกษามีลายอย่างที่ต้องเย็ยนผู้ทนผ้ชมอย่างเช่นถ้ำสิ่งแรกที่ชลีตามหามืันนี้นะทว่าชลีได้เจอทำจุดนั้นนชลีสี่เข้าไปด้วยกล้องและมีดดวงหนึ่งแบบนี้นะและข้างในถ้ำนะมีคนบอกว่าชัดนี่หลายอย่างเช่นพวกอาเจียไม่รู้ว่าพี่ๆคนไทยเรียกอะไรนะแต่ทางบ้านชลีเอินว่าเจียมันก็นมักอยู่ในถ้ำมันเป็น ทับชนิดหนึ่งที่มักอยู่พื้นที่มืดนี่ยกนน็จะทำแต่าบางม่นทำที่ว่านำไล่โซจเจีร์มันอาจจะอยู่ในถ้ำแหลชลีเป้าหไม้เมื่อนี้นะจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นถ้ำธรรมชาสตรถ้ำลึกลับอีกจุดหนึ่งแต่ว่าสิเขาไปทัานเขาไปได้เลยสิเอาเจียสิล่าเจียนั่นแหละ แม่นบอกเ,ออเป็นทำมือไปหน,น่ยมันจะบบมเหน่าเนยนะเฮ้ยขึ้นได้เลยว่นี่นะเฮ้ยมันมีแถวนี้แหละเพราะว่าเมื่อก่อนนี่มันมีคนเขามาฮอดแหละเจอ าบอกเฉลีอยู่ว่าอยู่เขตนั่นเขตนั่นปเป็นลีตามานี่เรเห็นเลยโอ้ยลองรอยซั์หากินนะท่านผู้ชมลองรอยซั์หากินม่นจะเป็นตัวแรกนนะเขตนี้เขตนี้ซัดป่าลายเลยโบกูว่าเขตมันมันอยู่ชนใดและเขตใดเพราะว่าเป็นพื้นที่ป่าทั้งหมดเลยนี่ ออกมอบโดยต้นไม้ไ่มันนาจ,จะตามหาเนียและลึกลับจุดนั้นนะจุดที่จลีตามหามันโบเมนว่าคนไปพบเจอง่ายๆนะมันน้อยคนจะเก่าไปเข้าไปหอดมันน้อยคนที่จะเข้าไปหอดจุดนั้น ตะวันชลียางไปพระาดาินมืดน,นี่กะน,นี่แหละหลักฐานเห็นทำไมชมวไปเห็นภาพสดๆเลยครางหน้านี่ก็ทำสังเกตมาฝืดพักธรรมศาสตร์นะงามเลยอุดมสมบูรณ์ธรรมศาสตร์อีกจุดหนึ่งสวยงามทำนี่สามารถลบโในได้เฝืดพักธรรมศาสตร์เขียวเลยแต่ในกล้องอาจจะ ตัาง่าโหมดเคียวอลองเข้าไปในถ้ำนี่ถ้ำนี้ก็เป็นถ้ำอีกจุดหนึ่งที่ที่งหญ่พอสังขรเลยก็น่าจะสามารถลบผลได้ละถ้ทำเนี่ยถ้าว่าเราไปล่าสัพว์ต่างๆคะอยู่หากินพื้นที่ป่าเขตนี้ถ้าว่าพบเจอเนี่ยก็จะสามารถมาลบผลได้ได้ไดจุดนี้ถือว่าเป็นถ้าอีกจุดหนึ่งที่ น่าจะอยู่ใดสิบคนหรือว่าห้าคนนี่แหละห้าหกคนสิบคนสําหรับจุดนี้มีพื้นที่ให้นั่งอยู่นี่นี่นี่ปากถ้ำมานี้ถ้ำมันลึกโอ้โหอยู่จุดใดถ้าที่ตามหามันอาจจะซับซ้อนนะหรือว่ามือนี้โบเจอโอกาสหน้ามือหน้าสิตามหาไปเรื่อยๆ มุ่งหน้าไปเรื่อยๆจุดหมายปลายทางวันนี้ยังอีกหลายจุดน้ำมันไหลาจากเรือทีนะ่น่าเห็นไหลจากนี้นเหมาะเนี่ยนะ

ที่บ่อสามารถลีกได้ทางขึ้นกัน มาหอดพื้นที่สูงเส้นทางที่มานะโอ้ยอยานพรราลาดินก็เพอว่านั่นแล้วเออมันเป็นต้นห้วยนำ่าจะมาแต่นี่แหละนี่มันลอดพื้นนี่ไปนำรอดพื้นนี่ไปแล้วมาไล่ลงฮันนะเพราะว่าเป็นเขตห้ขยที่ชลีตามหาทำนะมายูจุดนี้แล้วมัเนี้ พม네่าสะอาดะก็เท่ากนต